เหมือนกับเป็นแม่เขาเนี่ยนะคะเขาจะแสดงแบบนึงถ้าอาจารย์เด็กๆหน่อยมาสอนภาษาอังกฤษเฟี้ยวๆหน่อยเด็กก็จะเริ่มมีอาการอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราอยู่หลังห้องเนี่ยเราปรามได้ใช้สายตามองจ้องหรืออะไรต่ออะไรนะเราปรามได้ขณะเดียวกันเราก็สามารถดูได้ว่าเอ๊ะ ตอนเขาเรียนกับเราเขามีอาการแบบนี้
ครับ
แล้วเขาเรียนกับคนอื่นเขาเป็นยังไงเราจะรู้จักนิสัยเด็กเป็นรายบุคคล ตรงนี้คือจุดเด่นของการเป็นครูประจำชั้นมากเลย
แล้ววิธีนี้เด็กจะเกรงไหมฮะหรือเด็กอาจจะคุ้นเคยตั้งแต่อยู่เป็นเด็กเล็ก
เด็กเขาชินแล้วล่ะค่ะ
เขาชินใช่ไหมครับ
เขาชินขนาดว่าถ้าเกิดเราไม่อยู่เขาจะหันมาถามว่าอ้าวแล้วอาจารย์หายไปไหนอ่ะ
กลายเป็นอย่างนั้นไป
กลายเป็นอย่างนั้นไปบางครั้งจะต้องไปราชการนะฮะเขาถามบอกว่าบางทีก็ต้องลาเขาบอกว่าครูขออนุญาตไปราชการ
นะ ฮะ ครับ
2-3 วันเพราะบางทีมีการประชุมระดับชาติที่เราจะต้องไปปกติแล้วดิฉันไม่ทิ้งห้องเรียนเลยนะคะ
ครับ ครับ
พอเขาทำไมจะต้องไปไปกี่วันแล้วเมื่อไหร่จะกลับ คือมัน
กลายเป็นต้องขออนุญาตลูกศิษย์
ต้องขออนุญาตลูกศิษย์นะคะว่าคือจะไปไหนก็ต้องบอกเขาบอกว่าครูจะขออนุญาตไปทำเรื่องนี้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 
ครับ น่ารักดีเหมือนกันนะอาจารย์ ฮะ ครับ
แล้วเดี๋ยวครูจะกลับมาวันนั้นวันนั้นวันนั้นอะไรเงี้ยนะแล้วถามว่าแล้วชั่วโมงที่อาจารย์ไม่ได้สอนอาจารย์จะทำยังไงบอกไม่เป็นไรครูเปลี่ยนกับอาจารย์ท่านอื่นแล้วเดี๋ยวครูก็จะมาสอนครบถ้วน
ครับ ครับ
เขารักษาผลประโยชน์ของเขาค่ะ
โอ้น่ารักนะฮะครับ
เราอยู่กันแบบนี้ค่ะคืออยู่กันแบบครอบครัวที่ไปไหนต้องบอกกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นตัวอย่างว่า
อืม
เราเป็นผู้ใหญ่จะไปไหนเรายังบอกเลย
ครับ
คุณจะไปไหนคุณก็ต้องบอกเช่นเด็กบางคนก็จะบอกจะต้องไป ทัศนศึกษาในระหว่างการเรียนการสอนก็มีนะคะพ่อแม่ก็ต้องเกิดลาได้จะต้องไปเขาก็ต้องมาบอกว่าขออนุญาตไปต่างประเทศหรือขออนุญาตไปต่างจังหวัดเนื่องจากอะไร
ครับ ครับ อืม
คือเราสอนให้เขาเห็นว่าครูเองยังต้องบอกคุณเลยคุณมีอะไรคุณก็บอกกับครูเพราะฉะนั้นเราก็จะแชร์กันอย่างนี้ค่ะกลายเป็นเรื่องของครอบครัว
ครับ ความเชื่อมโยงก็ตรงกับหลักปรัชญาเดิมที่ว่าคุณครูนั่นคือคุณพ่อคุณแม่คนที่สอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อมโยงกับพ่อแม่อย่างชัดเจนนะ
ใช่ค่ะ
มีอันหนึ่งที่ผมมีข้อสงสัยจะเรียนถามครับ ในบางประเทศเนี่ยเขาคิดว่าครูประจำชั้นนั้นในชั้นเล็กๆครูประจำชั้นจะสอนทุกวิชา เพื่ออยู่ในห้องเรียน อย่างเช่นนิวซีแลนด์นะฮะที่อาจารย์ไปพบกับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ในบางส่วนนั้นเนี่ยเราเองเรามาใช้วิธีว่าใช้คนอื่นสอนแล้วบางครั้งนั้นเนี่ยมองดูว่าครูประจำชั้นเป็นผู้เหมือนกับนักบริหารห้องเรียนมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์มองสองจุดที่แตกต่างนี่ยังไงและอะไรที่น่าจะเหมาะสมสำหรับสังคมไทยครับ
เดี๋ยวมองผสมผสานนะคะก็คือว่าครูประจำชั้นเนี่ยจะทำหน้าที่บริหารจัดการห้องเรียนคือ
ครับ
classroom management ก็คือบริหารเรื่องทั่วไปของชีวิตนักเรียนนะความเป็นอยู่ตั้งแต่เช้าจนเย็นนิสัยดีๆเนี่ยครูประจำชั้นต้องเป็นคนปลูกและฝัง
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
เราเป็นมนุษย์นะคะ
ครับ
ความชำนาญของเราเนี่ยคงไม่ได้8กลุ่มสาระ
ครับ
อย่างดิฉันเนี่ยภาษาเนี่ยตกตั้งแต่เล็กเลยไม่ได้เรื่องนะคะแต่เราชำนาญทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ถ้าเผื่อเราได้สอนวิชาที่เราชำนาญเนี่ยการทำงานวิจัยหรือการที่เข้าถึงเด็กเนี่ยมันจะง่าย
ครับ ครับ
ถ้าเราสอน8กลุ่มสาระเนี่ยทุกอย่างมันจะบางไปหมดเลยเพราะไม่มีใครจะสามารถเก่งทุกวิชาระหว่างสมองซีกซ้ายกับซีกขวาอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ขณะที่ทำวิทยาศาสตร์ด้วยก็ไปทำศิลปะด้วยเนี่ยยังนึกภาพไม่ออกนะฮะแต่บางท่านถ้าอาจจะทำได้นะคะแต่การมองเห็นว่าบทบาทที่สำคัญเนี่ยมันน่าจะอยู่ในที่ของการบริหารจัดการห้องเรียน
อืม ครับ ครับ
ทำยังไงให้ห้องเรียนอยู่อย่างสงบสุขเพราะในห้องเรียนเนี่ยอย่างน้อย30คน35 40คน40แบบ มาจากร้อยพ่อพันแม่ถ้าว่ากันนะมาถึงทุกคนเป็นเอกบุรุษหมดเลย
ครับ
งั้นทำยังไงที่ครูจะทำให้ชีวิตในห้องเรียนนี่มีความสุข
ครับ
ครูก็มีความสุขนักเรียนก็มีความสุข
อืม
นั่นเคยได้รับมอบหมายให้สอนนักเรียนอยู่ห้องปีนั้นเป็นปีทองมากมีนักเรียน สมาธิสั้น15คนจาก 35เรียกว่าโบนัสมากเลยนะพอได้รับโจทย์มาก็นึกใจตายแน่ๆเลยตอนนั้นใกล้เกษียณแล้วนะคะใกล้ 60ละ
อืม ครับ ครับ
ก็นึกอีกทีนึงเอาแล้ววะอุตส่าห์เรียนมันถึงขนาดนี้นะตำแหน่งวิชาการก็เยอะขนาดนี้ให้มันรู้ไปปรากฏว่าเด็กสมาธิสั้นของเนี่ยหายสมาธิสั้น
อืม อืม
เนี่ยบอกเขาทุกวันว่าหนูเป็นเด็กปกติท่องไว้เลยลูกหนูเป็นเด็กปกติ
ครับ ครับ
หนูทำได้หนูทำได้ปีนั้นเรากวาดรางวัลแทบทุกรางวัลเลยค่ะวันพ่อวันแม่วันอะไร
อืม ครับ
แม้กระทั่งทอล์กโชว์เรากวาดหมดเลย
ครับ
ด้วยแรงโน้มที่เราบอกเขาบอกว่าเขาปกติเขาปกติครูเองก็ระทึกขวัญนะฮะว่า
ครับ
เอ๊ะมันจะปกติไหมนะแต่เด็กเขามีความรู้สึกว่าเขาได้พลัง
ครับ ครับ
พอครูบอกเขาอย่างนั้นเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาไม่ได้เป็นเด็กสมาธิสั้นเพราะเขารู้นะเพราะว่าเด็กทุกคนเนี่ยเขาจะมี
ครับ
label มาพอสมควรว่าเขาเป็นสมาธิสั้นเพราะเขาต้องพบแพทย์เขาต้องกินยา
ครับ ครับ
แต่พอครูประจำชั้นบอกว่าเขาปกติเขาก็เลยคิดว่าเขาปกติ
อืม
ปีนั้นก็เลยหายสมาธิสั้นไปหลายคนเลยค่ะ
ครับ
ก็นับว่าเป็นการได้ทำบุญนะคะ
จุดนี้อยากเรียนถามอาจารย์นิดว่า ถ้าเผื่อคุณพ่อแม่มีข้อสังเกตว่าลูกตัวเองเนี่ยเริ่มมีสมาธิสั้นควรจะพาไปให้หมอทดสอบหรือทานรับทานยาไหมหรือใช้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้องเรียนพิเศษในการที่มาทำจะเป็นปมด้อยของเด็กไหมครับ
ค่ะ ค่ะคือเด็กสมาธิสั้นเนี่ยถ้าเกิดบางทีพ่อแม่ดูยากนะคะความที่สนิทกับเด็กนะคะคนที่เห็นชัดเนี่ยจะเป็นครูประจำชั้น
ครับ ครับ
พอเห็นปั๊บเนี่ยครูประจำชั้นไม่ได้เรียนแพทย์นะคะ
ครับ
ก็ต้องหารือจิตแพทย์นะคะว่า
ครับ ครับ
มีอาการแบบนี้แบบนี้เนี่ยมันเข้าข่ายไหม
ครับ
ขั้นต่อไปก็คือต้องขออนุญาตพ่อแม่อันนี้เป็นกฎหมายเลยนะคะเราไม่สามารถจะไปผลีผลามทำอะไรกับลูกเขาได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ก็ถามพ่อแม่ว่าเนี่ยขณะนี้เราเห็น1เห็น2เห็น3 ไปคุยกับแพทย์ละเป็น1
อืม
2 3เข้าข่ายสมาธิสั้นจะเข้าระบบไหม
ครับ อืม
ก็คือระบบก็คือต้องให้แพทย์วินิจฉัยไปตรวจอย่างละเอียดทำเทสจนกระทั่งแน่ใจนะคะ
ครับ
แล้วก็จะกินได้หรือไม่ก็อยู่ที่ความรุนแรง
ครับ
อันนี้ถ้าเปิดเราได้พบเร็วนะคะเด็กหายสมาธิสั้นค่ะ
ครับ
ทีนี้สมัยใหม่เนี่ยพ่อแม่ไม่มีเวลาให้ลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำให้เด็กสมาธิสั้นถาวรตรงที่พ่อแม่ไม่ใส่ใจและหลายคนก็มีความรู้สึกไม่สบายใจถ้าลูกจะต้องกินยาแต่ความจริงรับประทานยาแค่ช่วงเดียว
อืม ครับ ครับ
แล้วหมอก็จะปรับยาให้แล้วก็จะหายแล้วมันมีวิธีการฝึกนี่บทบาทครูประจำชั้นสำคัญมาก
ครับ ครับ